สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่วัดดานพระอินทร์ของพระอาจารย์พลนะครับ อพอมาถึงตรงนี้ก็จะมีจุดแผนผัง แผนที่บริเวณที่เป็นสถานที่ที่สำคัญของวัดดานพระอินทร์ ซึ่งเราจะนำเสนอต่อไปนะครับนี่คือบริเวณสวนป่า ที่อยู่ ในวัดดานพระอินทร์นะครับ พระอาจารย์ท่านจะ ปลูก ไม้สวนไม้ประดับและก็ไม้ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง อยู่ในบริเวณสถานธรรมแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่า ถิ่นเมืองบาดาล มีความ ขลังมนต์เสน่ห์แห่งความขลัง ที่สามารถ สร้างวัดวาอาราม ด้วยความศรัทธาจากสาธุชนที่ท่านได้มาปฏิบัติจากการเดินทางมาธุดงค์ ของท่านเองนะครับ อันนี้ก็คือ พระพุทธรูปองค์หลวงพ่อขาว ที่ตั้ง ประดิษฐานอยู่ในศาลามณฑป ในวัดลานพระอินทร์นะครับ และก็สถานที่แห่งนี้ก็เป็น เจดีย์พระธาตุ ที่ท่านพระอาจารย์พล ท่านกำลังอยู่ในระหว่างการสร้าง ยังไม่เสร็จนี่เป็นส่วนของภายนอก ก็จะมีการปั้นศิลปะ พ่อปู่พญานาค และก็มี ช้างพระอินทร์ช้างเอราวัณนะครับ ซึ่งยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธเมตตา ที่อยู่ในภายในพระ วิหารธาตุที่ท่านพระอาจารย์ผลได้สร้างอยู่ และองค์และตรงนี้ก็จะเป็น องค์พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ คงจะเป็นพระพุทธรูปสมัยโบราณนานมาก ที่มีการ ค้นพบ ท่านก็ได้ เสด็จมาเพื่อที่ต้องการที่จะประทับสู่ณ วิหารพระบรมธาตุแห่งนี้ ลักษณะรูปองค์เป็นปฏิกรรมประติมากรรม ที่มีความเก่าแก่ เก่ามาก น่าจะมีอายุนานมาก จึงขึ้นเป็นลักษณะสนิม สนิมเขียวนะครับ พระพุทธรูปปางจักรพรรดิ อ่า นี่พระแก้วมรกตนะครับ ลักษณะของพระเจดีย์ ท่านสร้างจำลองเป็นเหมือน เป็นถ้ำ ถ้ำอยู่ในหุบเขาแต่ว่าเป็นมณฑปของพระเจดีย์ และบริเวณ บรรยากาศ รอบนอกของพระเจดีย์สวยงามมากนะครับเราจะมีกังหันลม พลังงาน ทางธรรมชาติ อากาศเย็น สบายมากครับ บริเวณโดยรอบส่วนใหญ่ท่านก็จะเป็นเหมือนถ้ำ แต่เป็นถ้ำที่เป็นประติมากรรม ถ้าสร้างสำเร็จออกมา เป็นประติมากรรมที่เกิดจากฝีมือคนที่สวยมาก และก็มีความคงคงทนถาวร อยู่ได้อีกนาน เป็นการสืบสานพระพุทธศาสนา เพื่อตกไปยังแก่ลูกหลาน ของพุทธศาสนาศาสนิกชนของคนไทยเรานะครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็น ช้างเอราวัณ ที่พระอินทร์ท่านทรงนั่ง เป็นด้านหน้าของพระ เจดีย์ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสอง ชั้นสองของพระบรมธาตุเจดีย์ ของวัดดานพระอินทร์นะครับ อันนี้เป็น สถานที่ที่มี วิวทิวทัศน์สวยงามมาก เดี๋ยวเรายังไม่เข้านะครับ เรามาดูบริเวณรอบนอกของเจดีย์ พระบรมธาตุ ของวัดดานพระอินทร์ก่อนนะครับ อันนี้ส่วนที่อยู่ชั้นสองมองจากข้างหลังไป เป็นช้างเอราวัณท่านเดี๋ยวมา มองตาใสแป๊ว บรรยากาศรอบนอกเจดีย์ณวันนี้สภาพอากาศลมค่อนข้างแรงมาก และอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า องศา เมื่อเช้าขึ้นกระเตื้องมาอยู่ที่ สิบสี่ องศา ตอนนี้แดดออก เห็นกังหันลม กังหันลมที่เป็นพลังงาน พลังงาน ลมเพื่อมาปั่นเป็นไฟฟ้า ของบริษัทเอกชนที่เขาขึ้นมาลงทุนตั้งอยู่บนภูเขาแห่งนี้ ลงทุนไปน่าจะหลายล้านบาท ถ้าถ้ารูปนี้ไม่ย้อนแสงเนี่ย ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ กังหันลมที่มีความสวยงามมาก อันนี้คือลักษณะของช้างเอราวัณ ที่อยู่ด้านหน้าด้านหน้าของ พระเจดีย์ ที่วัดดานพระอินทร์ แสงแดดกำลังสะท้อน สาธุ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณส่วน ใต้ท้องขององค์ ช้างเอราวัณนะครับ มีลักษณะ งดงามวิจิตรบรรจงมาก ดูดวงตาขององค์ช้างเอราวัณ ประกายตาใสปิ๊ง และตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปสู่ บริเวณศาลาที่ฉันภัตตาหารนะครับ บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะสงบเยือกเย็น บริเวณณสถานที่แห่งนี้ คือบริเวณ พ่อปู่เพชรนาคราช ที่ตั้งอยู่ที่วัดดานพระอินทร์ เป็น สถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีมนต์ขลัง แมงเต่าทองได้นำพาพี่น้อง ได้มาสัมผัสกับองค์ปู่ท่าน ที่มีความงดงาม มีเสน่ห์ นี่ก็เป็นส่วนหาง ส่วนท้ายของ องค์ปู่พญานาค มองจากส่วนหางไป ไปสู่ส่วนที่เป็นเศียรขององค์ท่าน ความศักดิ์สิทธิ์ ความเข้มขลัง ท่ามกลางเสียงน้ำตก เป็นลำธารน้ำวน ข้างๆขององค์พญานาคก็จะมี ประติมากรรมขององค์พระพิฆเนศ ที่มีความสง่างาม ประดิษฐานอยู่ข้างๆองค์พญานาค สถานที่ต่อไปที่เราจะพาให้ท่านได้มา เยี่ยมชม และก็ได้มาดู นี่ก็คือ ปู่ศรีสัตตะ พ่อปู่ศรีสัตตะ นาคราช เป็นพญานาคอีกองค์หนึ่ง ที่อยู่ในวัดดานพระอินทร์ ปู่ศรีสัตตะ แห่งวัดดานพระอินทร์ ดูลักษณะการประดับขององค์ปู่ ล้อมรอบไปด้วยเกล็ดแก้วมณีนาคราช ลักษณะขององค์พ่อปู่เหมือนท่าน ออกมาจาก เมืองบาดาล เป็นชั้นของหินหินดาน หินดานที่อยู่ใต้พื้นดิน ที่ก็เรียกว่า วัง พญานาคที่อยู่ใต้ปัตตภี ต่อไป ที่ เราจะนำท่าน พาไปดู ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีอยู่ ในบริเวณ วัดดานพระอินทร์ แห่งนี้ก็จะมีลานที่เป็นพญาเต่า พญาเต่าทองพญาเต่าเงินณตรงนี้ก็จะเป็น พญาเต่าทองพญาเต่าทอง ดวงตาประกายวาววับ หากมีโอกาส เชิญทุกท่านได้มาดูได้มาเที่ยวได้มาสัมผัส ได้มาอธิษฐานขอพรจากพญาเต่าทอง ต่อไปที่เราจะพาท่านไปดู อันนี้ก็คือพญาเต่าเงิน พญาเต่าเงินอีกองค์หนึ่งที่อยู่ในบริเวณวัด ดานพระอินทร์ ลักษณะขององค์ก็มีขนาดเท่ากับพญาเต่าทอง ตั้งอยู่บนแท่น หิน ในบริเวณวัดดานพระอินทร์แห่งนี้ อยากให้พี่น้องที่มีโอกาสได้รับดูได้รับชม มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนเพื่อมาขอพร พญาเต่าเงิน ณ สถานที่วัดดานพระอินทร์แห่งนี้ พญาเต่าเงินพญาเต่าทอง เนื่องจากภาพที่เรากำลังถ่ายมันจะเป็นการย้อนแสงนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เสียหายมากนัก พื้นที่ตรงนี้เป็นภูเขาหินดาน อยู่บนที่สูงซึ่งมีลมแรงลมแรงมาก บริษัทเอกชนเขาก็มีการมาเช่า ลงทุนทำกังหันลมในภูเขาอีกโลกหนึ่ง ที่อยู่ฝั่งฟากฝั่งตรงข้ามของวัดด่านพระอินทร์ กังหันลมพลังงาน ไฟฟ้า ที่ผลิตจากลม ซึ่งอยู่ ถ้าท่านมีโอกาสได้มาเที่ยววัดด่านพระอินทร์ก็จะเห็น กังหันลมยักษ์ ที่อยู่ตรงข้ามวัด ด่านพระอินทร์แห่งนี้นะครับ อีกแห่งหนึ่ง พระแม่โสมาศรีวิกาเทวนาคเทวี เป็นแหล่งสำคัญอีกที่หนึ่งที่อยู่ในวัดด่านพระอินทร์